ขอบคุณจ้า ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับเสียงปรบมือแล้วก็รางวัลน้ำใจด้วยนะคะ ใส่ใส่สายสะพายก่อนนะคะจะได้ครบเซตนะคะมีมงกุฎแล้วก็ต้องมีสายสะพาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยจาก เอฟ ซี ป้าทองลุงแดงนะคะ แล้วก็ นี่ จากไหนนะคะบ้านโป่ง ที่นี่ที่ไหนคะเนี่ย กรุงเทพหรือนครปฐม กรุงเทพ กรุงเทพมหานครจ๋า เฮ้ยน่ารักน่ารักนะคะด้านหลังด้านหลังส่งเสียงหน่อยจ้า อุ้ยมีวิดวิวมาด้วยนี่อาจารย์หาดูมีวิดวิว ชาวตลาดวงเจริญจ๋า เสียงปรบมือให้ต้นข้าวและสอนสุพรรณโชว์หน่อยได้ไหมจ๊ะ โอ้ พุทธมณฑลใช่ไหมคะ สายอะไรคะ พุทธมณฑลสายไฟ อ๋อไม่มีเนาะ ไม่มีเนาะ สายสามใช่ไหมคะดีใจมากสายสอง อ้าว ตกลงเอาไงคะเนี่ย สองเชื่อมสามสองกับสามโอ้โอเคสองกับสามบวกแล้วก็เป็นสายห้า ได้ปะล่ะ ค่ะขอบคุณมากๆเลยวันนี้ขอบคุณเจ้าภาพนะคะแล้วก็ขอบคุณตลาดวงเจริญนะคะและที่สำคัญขอขอบคุณสอนสุพรรณโชว์พ่อแขกแล้วก็แม่หนิงนะจ๊ะเสียงปรบมือให้หน่อยจ้า รักหนูตลอดแหละนะคะคุณพ่อแขกบอกว่าเมื่อกี้ใส่แว่นตาถามใส่ทำไมนะคะแอคจังเขาบอกไม่ใช่เขาบอกว่าไม่ได้นอน ต้องใส่แว่นตาดำปกปิดตาแดง ค่ะ ดีใจมากๆขอบคุณมากๆเลยนะคะที่วันนี้ได้มีโอกาสมาร้องเพลงที่ตลาดวงเจริญนะคะมีอะไรกินบ้างคะในตลาด เยอะแยะเลย แล้วมีอะไรมาฝากต้นข้าวหรือเปล่า มีตังค์ ให้ไปซื้อเอาเอง หิวเนี่ยหนูมองซ้ายมองขวานะมีอะไรกินบ้างหันไปเห็นเจนาหมูสดก็คิดว่าเออเดี๋ยวได้หมูกลับบ้านแล้ววันนี้ หยอกนะคะพูดเล่นนะคะพูดเล่นก็ช่วยกันอุดหนุนด้วยนะจ๊ะตลาดของเรานะคะตลาดวงเจริญใช่ไหมต่อให้อ่าขอให้ตลาดวงเจริญนะคะเจริญสมชื่อเลยนะจ๊ะขอให้ร่ำร่ำรวยรวยนะคะมีงานครั้งหน้าจ้างต้นข้าวได้อีกนะจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะ ที่สำคัญที่สุด แฟนเพลงต้นข้าวสุปรียามานั่งรอกันตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสามเสียงปรบมือให้แฟนเพลงต้นข้าวด้วยจ้า เรามาพร้อมกันนะคะหนูเนี่ยมาตั้งแต่พ่อแม่อยู่ตรงเนี้ยที่มันมีมีแก๊งอยู่ตรงนี้หนึ่งหนึ่งกลุ่มนะคะแล้วก็นั่งอยู่ในรถตู้ตั้งนานนะคะเพราะว่าคิดว่ามาถึงแล้วจะได้ร้องเลยนะคะแต่ว่าก็ดูจากแสงแดดแล้วก็บอกป้าแจงว่า ป้าแจงวันนี้เราต้องมีร่มแล้วนะ น่าจะแบบร้อนมากนะแต่ว่า ร่มพอดีเลยเพราะว่าเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวฝากอุดหนุนตลาดทุกร้านด้วยนะจ๊ะมีร้านเจแปนผักสดผักสวยเลยนะคะคุณนิวไปเดินมาแล้วเหรอคะ ไปเดินมาแล้วด้วย มีมีอะไรกินน่ากินบ้างคะคุณนิว คุณนิวรู้ใช่ไหมว่าหนูชอบกินอะไร นี่ไงที่เราชอบกินไงเราชอบกินด้วยกันนะไอ้นั่นน่ะ อะไรวะคุณนิว เราชอบกินด้วยกันไง ไอเนี้ย ไม่ใช่มังกรอะไรแล้ว มังกรอะไรวะ เราชอบกินด้วยกันนะคุณนิว ที่แบบใส่แก้วว่า ไม่ อะไรรู้เหรอคะ อะไรนะ ไม่ใช่หนูกินที่ไหนเรา บ้า ชาดำเย็นคุณนิวชอบ รอดไป ฟังเพลงเพราะๆต่อเลยจ้า ได้ไงคะไม่ได้ลูกสาวพ่อแม่ยังเด็กอยู่ เรียมสะอื้นสักหนึ่งบทเพลงค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณจ้าโหน่ารักจังเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะโอ้ขนมมาแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มาแล้วพลังเงียบนะคะขอบพระคุณมากเลย ขอบคุณค่ะ เสียงนี้ที่ดังพี่จ๋าจงฟังเสียงเรียมไงเล่า เป็นเสียงของเรียมคนเก่า ที่เฝ้าตามหา ให้กลับสุพรรณ พ่อแม่เรียมตายวัวควายไร่นาเรียมนั้น ไม่มีใครเขาจัดการจึงเรียกให้ขวัญคนดีของเรียม เรียมหนีสุพรรณลงสวรรค์ลืมพ่อลืมแม่ ก วควายของเรียมตายแน่ ขนาดใจแท้ เราไม่เคยตี เตรียมกลับสุพรรณ ตามคำที่คนเขาเรียกกลับไป แบกหอบแบกเพียงคิดถึงทุ่งนาด้วยใจลูกกรุง สุพรรณบ้านเรา คิดถึงตลอดเวลา ถึงแม้จะเป็นบ้านป่า มีไรมีนามีข้าวใส่ยุง ผิดกับเมืองหลวงหลอกลวงจริงหนอคนกรุง ร้องตาอีสานบ้านทุ่งต่างในเหมือนเวียงมีมากหนักหนา เสียงนี้ที่ดังแม่จ๋าจงฟังเสียงนี้ใช่แน่ เป็นเสียงของเรียมลูกแม่ ที่แม่ฉันแน่ ร้องเรียกรวนหา แม่สิ้นลมปราณวิญญาณแม่คงลอยมา เตือนลูกให้รู้คุณค่า หลั่งน้ำตาเมื่อกลับสุพรรณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ